โบราณคดีในเมืองไทยฉันดันเจอเว้ย มีการมีหลักฐานและมีพยาน
อ่ะเล่า
เออ
อันนี้คือตอนนั้นไปฝึกงานที่ไหน
ที่ไทย ฉันก็ไปขอฝึกที่จังหวัดหนึ่งเว้ยของกรมศิลป์สำนักศิลปากร
อ่า อ่า
ก็ เหมือนเขาก็ไปขุด เหมือนพี่เขาอาจจะออกไซต์พอดีเขาก็เลยเอาฉันไปด้วยจะได้แบบว่าเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนไซต์นั้นก็ขนาดสี่เหลี่ยมผืนผ้า4 คูณ 4 เมตรนักโบราณคดีจะต้องขุด4 คูณ 4 เมตรอยู่แล้วเป็นเริ่มต้น เออ
ใหญ่เหมือนกัน
ใหญ่ใหญ่ใหญ่มาก ซึ่งแบบขุดที่ไทยกับขุดที่จีนไม่เหมือนกันนะขุดที่จีนอ่ะจะแบบเป็นการใช้กวาเมียนกวาเมียนคือใช้ไอ้เกลียงอ่ะขูดว่าตรงไหนมีรอยยำมีแบบเป็นร่องรอยเป็นสีเทาๆแล้วเราค่อยขุดเฉพาะตรงนั้นไปทีละชั้นทีละชั้นแต่ที่ไทยคือ4 คูณ 4ขุดลงไปเลย4 คูณ 4ทีละ10 เมตร10 เมตร10 เซน10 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 เซน
ทีละ10 เมตร
เออเยอะลึกไป
เป็นกิโลอะเสร็จนะ
ทีละ10 เซนใช่ หลุมแรกอ่ะไม่มีอะไรมันเป็นที่ทำอาหารทำอะไรของเขาไปเจอพวกกระดูกสัตว์ปกติ แต่อีกหลุมนึงอ่ะ ที่เป็นหลุมใหม่อ่ะ เจอเหมือนตอนนั้นตรงนั้นอ่ะเหมือนเป็นน้ำไหลเพราะมันเป็นโนนใช่ไหมคนจะใช้ชีวิตอยู่บนโนน แล้ว
โนน
มันเป็นโนนแบบสูงอย่างเงี้ย
โนนคือเนินใช่ปะ
เออเออเขาเรียกว่าโนนใช่ใช่สมัยก่อนเขาเรียกว่าโนนแล้วแบบว่าตรงนั้นคือเป็นที่เหมือนไว้ให้คนแบบอาศัยเพราะว่ามันอยู่สูงกว่าน้ำเพราะว่าเราขุดลงไปข้างล่างอ่ะคือมันเป็นเหมือนธารน้ำเลยเว้ยเพราะว่ามันมีก้อนหินแบบหินจากทะเลที่เราเห็นจากน้ำที่เรารู้ได้เลยว่าเป็นหินจากแม่น้ำอ่ะไปขุดอีกที่หนึ่งก็ไปเจอตอนแรกอ่ะจะไม่ขุดแล้วเพราะมันขุดได้ประมาณ4 ชั้นแล้วดินมันแข็งมากมันไม่สามารถขุดลงต่อได้อีกแล้วเพราะมันทั้งแข็งแล้วมันก็มันชื้นอ่ะ แล้วพี่เขาก็เลยบอกว่างั้นเลือกเอามาสักมุมนึง เอาสักมุมนึงที่แบบว่าคิดว่าน่าจะมีเราจะได้รู้ว่ามันคืออะไรถ้าไม่มีเราก็หยุดเราไม่ขุดต่อแล้ว พี่เขาก็เลยเจาะเจาะจอบอะเจาะป้องเข้าไปแล้วมันดังเป้ง ก็เลยแบบตกใจกันว่าเฮ้ยคืออะไรแล้วพี่เขาเลยอ่ะไหนลองขุดดูดิตรงมุมนี้มันมีอะไรก็เลยแบบขุดออกมาขุดมาสรุปกลายเป็นว่าเป็นเศษหม้ออะ กระจายอยู่ตรงมุมนั้นเต็มไปหมดเลยเว้ยเต็มแบบทั้งมุมเลยอะแล้วก็เลยว่าเฮ้ยตรงนี้มันมีของว่ะหมายถึงว่ามันมีแบบมันมี ที่มันสามารถไปต่อได้อะไรที่สามารถไปศึกษาได้หน่อยอะไรเงี้ยก็เลยสู้กันก็เลยพี่เขาก็เลยเอาคือซีกบน
อืม
เลือกแค่ซีกบนปุ๊บก็เลยค่อยๆขุดลงขุดลงขุดลงกลายเป็นว่าตรงนั้นนะมีกระดูกคนที่ฝังอยู่ ช็อกปะซึ่งเลือกถูกซีกกันนะเพราะว่าซีกอีกฝั่งหนึ่งอะขุดจนเสร็จอะไม่มีอะไรเลย ขนลุกว่าแล้วคือฉันแต่ว่าอ่ะเป็นมูนะคะคือขุดก่อนขุดทุกหลุมอะ มีจุดธูป
มีการไหว้
ในการไหว้แล้วก็จะมีการจุดธูป ธูปมีสองธูปธูปไหว้กับธูปหวย คนถูกกันทั้งหมู่บ้านเลยอะ
เราอยากรู้ว่าแบบว่ามันเหมือนตอนล้างป่าช้าปะ เขาจะมีอุปกรณ์อันนี้ฟังมานะ แบบไปจิ้มแล้วทุกจุดที่จิ้มจะมี จะมีกระดูกเสมอ
อ่าใช่
มันเหมือนกันไหมมันสามารถใช้ทฤษฎีเนี้ยไปใช้ได้ไหม
หลักการนี้ ไม่ได้ สำหรับนักโบราณคดีใช้ไม่ได้เพราะว่าเรา
ไม่วิทย์หรอมันไม่วิทย์เลย
ใช้มันเขาเรียกว่าอะไรเราศึกษาด้วยการที่เราไม่ได้จะเอาของ เราแค่อยากรู้ว่าอ่ะพื้นที่ตรงนี้มันมีอะไรตรงชาวบ้านเขารับรู้ว่าตรงเนี้ยเวลาเขา ปรับหน้าดินน่ะนึกออกไหมปรับหน้าดินเขาก็จะมีการแบบใช้รถตักรถอะไรเงี้ยมันก็จะเห็นว่าอ๋อมีเศษหม้อขึ้นมาเรื่อยๆซึ่งตรงนั้นอ่ะตาเปล่าเป็นไร่อ้อยแล้วตรงไร่อ้อยด้านข้างไร่อ้อยคือมีเศษหม้อหมดเลย
อืม
ต่อให้ไม่ขุดก็ตาม
มันเป็นหม้อแบบไหนแบบมีราคาไหมหมายถึงว่าแบบเป็นหม้อสังคโลกแบบ
มันเป็นเศษหม้อที่แตก ไม่มันเป็นเศษ
ขาวน้ำเงินไหมหรือยังไง
ตรงนั้นมันเป็นพื้นที่ยุคที่เป็นค่อนข้างที่จะก่อนสุโขทัยก่อนทวาไปอีกอะคือเป็นยุคหินอะไอ้มันเป็นยุคเหล็กเออเป็นยุคเหล็กทีเนี้ยคือกลายเป็นว่าตรงนั้นอะมันมีพวกเศษหม้อที่เป็นเครื่องปั้นดินเผาที่มันแตกละเอียดแบบอยู่ตามพื้นเลยอะ
อืม
แล้วก็มีคนเจอลูกปัดเจอกำไลเจอสร้อยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งชาวบ้านอะเขาไม่โอเคเพราะว่าหนึ่งคือมันจะมีพวกลักลอบทุกคนถ้าใครเห็นเจอแจ้งคือมันจะมีพวกลักลอบที่ชอบคอยขโมย แต่เขาก็เจอดีกันทุกคนพวกที่ไปขโมย ก็คือมีคนไปเข้าฝันบ้างไปอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมมันจะมีความต่างที่จีนมันไม่เคยเจออะไรเลย
เออ
แต่กลายเป็นว่าที่ไทยกลายเป็นว่ามันมีเรื่องอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็น่าศึกษาว่าทำไมถึงแบบว่า <laughs> ทำไมถึงแบบว่าความ ก็นั่นแหละก็เจอซึ่งมันเป็นเรื่องที่แปลกเพราะฉันรู้สึกว่าเราเลือกดันเลือกถูกจุดอะเหมือนเราดันเลือกถูกจุดว่าเออสิ่งตรงนี้ที่มัน
อืม โดนจิตโดนใจโค้ดโดนจิตโดนใจ
เออเหมือนโดนจิตโดนใจ ซึ่งไปเจออะเจอสำริด
สำริดเลย
ใช่เป็นสำริดเลยซึ่งมันก็แบบค่อนข้างจะแปลกในมุมเรานะเพราะเราก็ไม่รู้ประวัติศาสตร์ไทยแบบว่า กิจกรรมทางโบราณคดีของไทยเป็นยังไงนะเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่า ในจีนมันเจออยู่แล้วอะสำริดอะเออที่ไทยเจอสำริดช่วงยุคนั้นก็ถือว่าค่อนข้างที่จะ
อืม ส่วนใหญ่มันต้องเป็นดินเผาปะ
ยุคเหล็กแล้วมันน่าจะเป็นพวกเหล็กพวกอะไรแต่ว่า มันเจอสำริดมันก็ค่อนข้างแปลกเจอลูกปัดที่เป็นของอินเดียก็แปลก เพราะว่าที่นั้นตรงนั้นลูกปัดของอินเดียเยอะมากใช่มันมาได้ยังไงเราสงสัยว่าสิ่งเหล่านั้นมันมาได้ยังไง
แบบ นึกถึงไอ้เนี่ย
ไกลขนาดนั้นนะ
นึกถึงมหากาพย์เรื่องอันเนี้ย ที่บอกว่าพระไปชี้ให้ขุดแล้วก็ขุดเจอพระอะไรอย่างเงี้ยแต่พระใหม่มาก
อ๋อ
ศิลปะอะไรก็ไม่รู้แบบเป็นศิลปะแบบ
ก็เพิ่งมีข่าวล่าสุด
สมัยใด
เออ
เป็นหัวพญานาคแบบงง
เป็นของเก่าก็ให้มันเป็นของเก่าแหละแล้วก็อย่าไปลักลอบขายขโมยมันไม่ดีหรอก มันไม่ใช่ของเราอ่ะแกนึกออกไหมอืม
ๆอืม
แต่ไหนให้มัน เป็นของเราขายได้มันก็คือเป็นสิทธิทรัพย์สินของเราแต่ว่าเราไม่ได้บอกว่าไอ้สิ่งเหล่านี้เป็นทรัพย์สินของประเทศนะแต่คือ เจ้าของเขาไม่อยู่แล้ว มันก็ถือว่าเป็นทางกฎหมายไปว่าก็คุยหัวจาไปอืม
อืม แล้วถ้าสมมติว่าฉันไปซื้อที่ที่หนึ่งอะไรเงี้ย มันเกิดการขุดพบ เครื่องตรงนั้นมันต้องเป็นของฉันปะ
อืมในมุมของฝั่งจีนนะฝั่งจีนเขาจะถือว่าตรงนั้นอ่ะมันสิ่งของสิ่งเหล่านั้นมันไม่ได้เป็นของเราอยู่แล้วเราไม่ได้ซื้อสิ่งนั้นแต่เราซื้อพื้นที่ตรงนั้น
อืม แป๊บนึงจีนอะซื้อที่ไม่ได้ด้วยปะ
ถูกไหม <laughs> มีให้ก่อนหรือเปล่าก่อนสมมตินะ
เออจีนซื้อที่ไม่ได้ด้วยทุกคน
มันก็ถือว่าเป็น คุยกัวจาไปก็คือเป็นของประเทศไป อืมเพราะว่ามันไม่ใช่ของเราอยู่แล้วเราก็รู้อยู่แก่ใจว่าสิ่งของแถวนั้นมันไม่ใช่ของเรา
เราคงกลัวโกดอะ
ก็เป็นเราเราโกหกใช่ แต่ก็บางคนก็คิดว่ามันขายได้ราคาแต่สิ่งของนี้จริงๆมันไม่ได้ราคาเยอะขนาดนั้นหรอกขายไปก็ไม่ได้อะไรอ่ะเออ เว้นแต่เป็นของที่เขาสะสมกันมานานอะไรอย่างเงี้ยพวกแปลกๆหน่อยซึ่งมันก็เจอสำริดแล้วซึ่งสิ่งที่แปลกใจคือสำริดเป็นมีดแทงอยู่ตรงขาของกระดูกคน อาจจะตายด้วยสิ่งนั้นหรือเปล่าอาจจะแบบเป็นบาดทะยักหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ไงเออแล้วก็เก็บมาเก็บสร้อยเก็บอะไรกลับมา
เออ
เก็บไว้ในกล่อง เอาไปฝากไว้บ้านของผู้หลักผู้ใหญ่ท่านหนึ่งที่เขาให้ความช่วยเหลือเราด้านนี้เออฉันนอนอยู่ที่ stadium เป็นแบบ เป็นอาคาร stadium ของนักกีฬาแต่ว่าฉันก็ได้ไปฝากไว้บ้านเขาว่าเป็นของสำคัญใช่ไหม
เออ
แล้วแบบว่าเขาหนูว่าถ้าเขามาฟังคงรู้ว่าเป็นเขาแล้วแบบว่าเขาเอาหมาเอากล่องไว้ในตู้แล้วบ้านเขาเลี้ยงหมา
เอาหมาไว้ในตู้
หมาในตู้
ตัวตัวไอ้ปลาแปลก
ใช่นั้นเขาไม่ได้นอนเลยเพราะหมาเห่าตู้นั้นทั้งคืนเลย จริงอันนี้ก็โกดถึงเรื่องแหละเขาก็แบบ
ผีไทยมันเฮี้ยนจริง
เริ่ม อะไรเขากลัวคนในบ้านก็กลัวอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยเอากล่องนั้นกลับมา ตอนแรกกล่องนั้นอยู่ในรถประมาณตี 1พี่เขาบอกว่าอยู่ดีๆเพื่อนพี่คนหนึ่งอะนอนเต็นท์บน stadium พวกฉันนอนในห้องที่เป็นห้องพักนักกีฬาในเต็นท์เหมือนกันแต่ว่าเป็นห้องพักนักกีฬาแต่พี่เขานอนบน stadium พี่เขาบอกว่าคืนนั้นอะอยู่ดีๆไอ้เสียง การประกันเสียงเขาเรียกอะไรที่กันภัยรถอะ มันดังเอง
ๆหอม
ตีแบบตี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 ดังเลยพี่เขาก็ตื่นขึ้นมาเขาก็มาปิดสัญญาณรถตื่นเช้ามาเขาก็มาเล่าให้ฟังว่าเออเนี่ยเมื่อคืนใครได้ยินเสียงว่าซึ่งฉันไม่ได้ยินเลย ไม่ได้ยินเลย อืม
อาจจะเหนื่อย
อาจจะเหนื่อยมากเพราะนอนตื่น 6 โมงเช้าทุกวัน
หลับ
แล้ววันต่อมาก็เป็นการสังสรรค์กันนั่งอยู่ตรงกลางลานตรงห้อง stadium แล้วห้องน้ำมันเป็นห้องน้ำเหมือนห้องพักนักกีฬาห้องน้ำแบบอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็นั่งกินกันประมาณ5 ทุ่มเที่ยงคืน อยู่ดีๆในห้องน้ำอ่ะที่เป็นก๊อกน้ำเปิดอ่ะมันเหมือนแบบมีคนไปเปิดชู่อย่างเงี้ย แล้วน้ำมันก็ไหลแรงมากเลยอ่ะซึ่งฉันก็เลยถามว่าพี่ลืมปิดน้ำปะเนี่ยพี่เขาบอกว่าเปล่าไม่ได้ลืมปิดพี่คนหนึ่งเขาก็ตะโกนไปเลยว่า เฮ้ยพี่อะไรวะมาทำอะไรอยู่นี่อย่ามากวนคนอะไรอย่างเงี้ยของเธอไม่ได้อยู่ของเธออยู่ข้างนอกนู่นแล้วแบบไอ้เสียงน้ำก็หยุดไปเลย
เขามาแกล้งหรือเปล่า
ขนลุกเลยพูดแล้วขนลุก
แล้วพวกเธอกลับมาแล้วพวกเธอได้ทำบุญให้คุณพี่เขาไหม
ก็ฉันก็สวดมนต์ก่อนนอนทุกวันก็แผ่เมตตาฉ่ำเลย
ตอนนั้นไปกี่วันวะ
12 วัน
สนุกไหม
สนุกนะสนุกเออสนุกห้องน้ำไม่มีตอนไปขุดอะ
extreme มาก ใช้ใบอ้อยเช็ด
ทิชชู่
อ๋อ
เท่านั้น แต่ว่าถ้าหนักก็ต้อง
ไม่แล้วใบอ้อยมันคมเลย
เข้าเวลานั่งก็ต้องระวังนิดนึงเพราะว่าบางทีมันอาจจะมีตออ้อยตออะไร อยู่ตรงนั้นมันก็อันตรายไง
สนุกเลย
สนุกเลย
อยากจะแนะนำน้องๆแบบ ประมาณไหนให้เข้ามาเรียนคณะนี้
ใจรักหนึ่ง
ใช่ไหมเรียนรู้สึกว่า
รู้ว่าตัวเองจะทำอะไร
เพราะส่วนตัวนะความเห็นส่วนตัวเรารู้สึกว่าคนที่เรียนสายเนี้ยจริงๆมันใช่มันต้องชอบสองก็คือมันไม่ใช่อาชีพที่ทำเงินได้เป็นกอบเป็นกำ
ต้องชอบ ใช่
มันไม่ใช่
ยกเว้นอาจารย์แต่อาจารย์ก็อาจจะไม่ได้เลยอันนี้เราไม่รู้นะแต่ว่าก็ถ้ามันไปต่อได้ก็คงเป็นอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ อืม มันไม่ใช่อาชีพที่แบบว่า เรียนมาเพื่อหวังรวยอ่ะ
ทำเพื่อประเทศชาติ
ใช่พี่รู้สึกว่า
อยากอนุรักษ์สิ่งเหล่านี้จริงๆก็ต้องชอบจริงๆแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรชอบด้วยใจแท้แล้วก็ทนอดทนเพราะว่าการไปอะไรอยู่อะไรพวกนี้มันไม่ใช่ความสะดวกสบายอยู่แล้วที่ฉันไปของจีนอะสะดวกสบายมากนะถือว่าสบายกว่าตอนที่ไปที่จังหวัดนั้นที่ไปเพราะว่าหนึ่งคือเขามีที่พักมันร้อนแต่ว่ามันมีที่พักที่มีแอร์ให้
มันไม่ร้อน อะไร
มีที่พักที่มีแอร์ให้มีห้องมีเตียงให้
อืม
มีอาหารทำให้กินทุกมื้อแต่ที่ฉันไปกับของบ้านเราอ่ะคือ เขาต้องไปขอนอนกับ stadium ต้องได้รับความช่วยเหลือจากเทศบาลจากอะไรอย่างเงี้ยที่ให้เขาให้เราไปขออนุญาตเขา แล้วเราบอกว่าเราจะมาทำเพื่อแบบการศึกษานะนั่นนั่นนี่เพราะว่าพี่เขาเป็นข้าราชการด้วยแหละคนที่เขาไปอ่ะแล้วก็ต้องมันก็ไม่ได้มีอะไรนอนสะดวกเลยหนึ่งนอนเต็นท์
อืม
กับข้าวซื้อกินเอง แล้วก็ เออก็ทุกอย่างก็ใช้ชีวิตของตัวเองทั้งหมด
อันนี้คือกำลังเรียกร้องอะไรอยู่หรือเปล่า
เปล่าไม่ได้เรียกร้องอะไรคือความเขาเรียกว่าอะไร บริบทของประเทศมันไม่เหมือนกันไงที่จีนเดี๋ยวนี้เขาก็ค่อนข้างให้ความสำคัญกับโบราณคดีเยอะขึ้นเพราะว่า
เออ
เทคโนโลยีเขาไปแล้วอ่ะพอเทคโนโลยีไปแล้วมันเหลืออะไรมันเหลือวัฒนธรรมที่เขาจะต้องปลูกฝัง
ใช่ใช่
เออเขาก็เลยหันมาด้านนี้เยอะขึ้น
เออเข้าใจเออชอบชอบคำนี้ว่ะ
ใช่
เทคโนโลยีมันไปคือมันเจริญก้าวหน้าทางวัตถุแล้วแหละ
ใช่มันก็เหลือวัฒนธรรม
มันแต่ว่ามันยังต้องปลูกฝังด้านวัฒนธรรมอีกเยอะ
ใช่เขาก็เลยเริ่ม
เพราะว่ามันก็จะมี detail บางอย่างที่เรารู้สึกเอ๊ะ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 อ่ะไม่พูดดีกว่าการเรื่องดูแลคนมันไม่จำเป็นที่จะต้องมาปลูกฝังในเมื่อเขามีใจที่จะมาทำตรงนี้แล้วอะก็ดูแลเขาดีๆหน่อยมันจะเป็นอะไร
จริงๆนะฉันรู้สึกว่าประเทศไทยมีประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจค่อนข้างเยอะ
อืม
เราอาจจะไม่รู้ลึกรู้ซึ้งขนาดนั้นแต่พอ เราทำวิทยานิพนธ์เรื่องเครื่องสังคโลกเราไม่เคยเข้าใจว่าเรื่องเครื่องสังคโลกคืออะไรไม่เคยรู้ว่าสิ่งเนี้ยไม่รู้ว่าสิ่งเนี้ยมันก่อกำเนิดมาจากอะไรแต่พอมารู้จริงพอมาทำการศึกษาลึกๆจริงๆอ่ะ เอ้ยไอ้เนี่ยคือความที่เป็นแบบ signature ของบ้านเรานะต่อให้เราไปเรียนรู้จากชาติอื่นมาก็ตามเถอะแต่เนี่ยคือสิ่งที่บ้านเราควรรักษาไว้นะมันคือวัฒนธรรมที่แบบค่อนข้างสวยงามอะในมุมฉันนะลวดลายต่างๆอะต่อให้เราเรียนรู้จากจีนจากเขมรจากญี่ปุ่นหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่
เออ
คือจริงๆแล้วมันสุดท้ายมันก็มาปรับเป็นในรูปแบบของบ้านเราจริงๆเพราะว่ากรรมวิธีในการปั้นมันก็เหมือนกันอะแต่แค่ลวดลายในสิ่งที่เราทำมามันไม่เหมือนกันอย่างเครื่องถ้วยเบญจรงค์เนี่ยที่ไหนทำได้สวยขนาดนี้
ใช่ จริง
ยากนะคนจีนก็ทำเป็นลายดอกโลตัสลายอะไรไปแต่ของเราเป็นลายช้างอะลายอะไรที่มันแบบ งดงามอะครับ
ขอเสริมนิดนึงเรารู้สึกอย่างเราก็เรียนประวัติศาสตร์เรียน วรรณกรรมเนาะเรารู้สึกว่าไอ้พวกเนี้ยมันลอกกันได้ทุกคนอยากให้ทุกคนแบบเปิดใจกว้างๆมันเป็นเรื่องปกติอย่างของไทยก็จะมีรามเกียรติ์ใช่ไหมที่มี
ปกติ ใช่ปกติ
base มาจากอินเดีย อย่างของจีนอย่างเงี้ยเขายังว่าเลยว่าแบบหงอคงอาจจะนะวงเล็บอาจจะมี base มาจาก หนุมานก็ได้
อืมมันเป็นเหมือนการเรียนรู้วัฒนธรรมจากชาติอื่น
ใครจะไปรู้ ใช
แล้วมาปรั่บเข้าหมวดของชาติตัวเอง
อย่างเจ้าแม่กวนอิมอย่างเงี้ยตอนที่เขาอยู่อินเดียเขาเป็นผู้ชายพอเขาจีนปุ๊บเป็นผู้หญิง
เออ ก็งงไปอีกก็เออ
อ่ะเข้าใจไหมมันมีการปรับเปลี่ยนแล้วก็อยากให้ทุกคนแบบเปิดใจนิดนึงว่า
เออ
อย่าไปเข้าอย่าไปแบบมีด้อมว่าแบบเออฉันด้อมนี้ฉันด้อมนั้นฉันแบบฉันเชื่อแบบนี้ฉันเชื่อไม่นี่ว่ามันวัฒนธรรมอะคนมันแบบไปเนาะ
<laughs> ดอม ดอมเดย์
มันแบบไปได้ทั่วโลกเอออะไรอย่างงี้
มันมีเอกลักษณ์ของมัน มีเอกลักษณ์ของมัน
มันอยู่ที่ว่าเราจะเอา base นั้นน่ะมาทำอะไรให้มันเกิดเป็นมูลค่าขึ้นมามากกว่าอืม
ใช่ ใช่
เออแต่ฉันสงสัยไม่รู้เธอรู้หรือเปล่าเรื่องดราก้อน
อ๋อ <laughs> ทำไมอ่ะ
มังกรทำไมมันมีทั่วโลกเลยวะ
อ่ะอันนี้ก็เป็นสิ่ง
แอบรู้สึกว่าใช่ไหมนี่รู้สึกว่าแต่ว่ามันจะมีคำว่าอะไรนะอยู่น้ำเค็มเป็นมังกรพอลงน้ำจืดเป็นพญานาค
อ่ะ ก็มีความคล้าย
เออเอ้าแล้วสรุปเขาสปีชีส์เดียวกันไหมหรือยังไง
แสดงว่าเทพอาจจะเป็น สิ่งเดียวกันแต่ ความเชื่อมันอาจจะทำให้สิ่งนั้นเป็นแบบสู้ว่าอ่ะถ้าเราเปรียบน้องอีสานเราจะใช้ความเชื่อเป็นพญานาคใช่ไหมเพราะว่าฉันเป็นคนอีสานก็เชื่อในพญานาคถ้าอยู่เมืองจีนก็จะเป็นมังกร
เออ อืม
สองสิ่งเนี้ยให้ความร่ำรวยมั่งคั่งเหมือนกัน
ใช่ไหม
เห็นไหมสองสิ่งนี้ให้ความร่ำรวยมั่งคั่งเหมือนกัน
เขามีการไหว้กันนะทุกคนคนจีนก็ไหว้เทพมังกรเหมือนกัน
เออเห็นไหมล่ะมันอาจจะเป็นเพราะว่าอาจจะสมัยก่อนมันก็คือสิ่งเดียวกันแต่พอมันกระจายไปอยู่ในวัฒนธรรมแล้วก็สิ่งแวดล้อมแล้วก็บรรยากาศที่มันแตกต่างกัน คนที่เอาไปถ่ายทอดสื่อสารต่างๆก็อาจจะถ่ายทอดในมุมมองของเขาเองมันเลยกลายเป็นสอ่งสิ่ง
ใช ใช่
แต่สุดท้ายสิ่งนี้มันก็ให้ความมั่งคั่งร่ำรวยของคนเหมือนกัน
เอออีกอย่างหนึ่งนะในเรื่องของการจดบันทึกอะคือจะบอกว่าแต่ละประเทศแต่ละภาษาเนี่ยมันมีแกลบของภาษาอยู่แล้วอะอย่างเราอะเราที่แบบทำบริษัทแปลใช่ไหมเรายังรู้สึกว่ามันแปลยากจังคำเนี้ย
ใช่ เออ
อย่างเช่นอะแบบอย่าไปเจอคำหนึ่งแบบคำว่าชิงเหมยจูหมา ชิงเหมยจูหมาถ้าสมมติอะแปลแบบไม่คิดอะไรเลยมันคือแบบกิ่งทองใบหยกถูกไหม
ทองใบหยก แต่จริงๆเราไม่ได้หมายถึงว่ากินทองใบหยก
แต่ว่า ใช่แต่จริงๆแล้วมันคือหมายถึงว่าคู่ที่คู่หญิงชายที่แบบว่าเขาแบบสนิทสนมกันมาตั้งแต่เด็กๆแล้วเขามี puppy love กันมาตั้งแต่เด็กๆจนเขาโตมาแล้วเขาแบบว่าเออ
ต้องรักใครของดองกัน
รักใคร่ปองดองกันแล้วแบบว่าแบบทั้งสองคนนี้ก็แบบมีความ สวยหล่อทั้งคู่อะไรอ่ะก็แบบเรียกเป็นชิงเหมยจูมา
เพราะถ้าใช่เพราะว่าถ้ากิ่งทองใบหยกมันจะเป็นอารมณ์เหมือนว่าเราเพิ่งเจอกันก็ได้เราเพิ่งเจอกันแล้วพออยู่ด้วยกันแล้วมันเหมาะสม มีทุกอย่างมีคุณสมบัติที่เพียบพร้อมเหมือนกันอันนี้ก็ถือว่าเป็นกิ่งทองใบหยก
เออ วัฒนธรรมในการโขฉวนโขฉวนก็คือพูดปากต่อปาก มันอาจจะผิดเพี้ยนไป ไปได้ เออ
ขอภูเขาตาขาว
ใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งสมัยก่อนอ่ะเขาไม่ได้มีอี้สืออี้สือก็คือความตระหนักรู้ในเรื่องของว่าเราไม่ควรไปปรับเปลี่ยนอะไรที่เราได้รับมา
ผนัง ใช่ก็คงหลากหลายพื้นที่แหละ
เออ
เราหาที่มาที่ไปที่แท้จริงไม่ได้เพราะว่าเหล่านี้สิ่งเหล่านี้เขาเป็นเทพเนาะ
อืม ใช่
เราก็ไม่รู้เราก็ไม่ได้เกิดในยุคนั้นมาก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะที่มาที่ไปความจริงเป็นอะไรยังไง
เออ ใช่
อืม
ก็นั่นแหละ
ศึกษาทุกคนสิ่งสำคัญคือศึกษา
ก็อยากให้ทุกคนแบบ เปิดใจกว้างๆในการศึกษาวัฒนธรรมแล้วก็มันไม่มีอะไรแบบผิดถูกหรอกมันมีแต่เหมาะสมไม่เหมาะสม
อืม
แค่นั้นแหละ
ตาเปาไหม
ได้
ความผ่านสิงตุ้งทุกคนทำกินไม่หมดตาเปา เออแต่พูดถึงเรื่องวัฒนธรรมช่วงนี้ก็เริ่มอินเรื่องวัฒนธรรมเยอะ
แกมาศึกษาเรื่องสังคโลกด้วยหรือเปล่า
เออใช่ใช่ใช่เพราะไม่เคยแบบลงลึกถึงขนาด เพราะสังคโลกเราก็ไม่มีที่มาที่ชัดเจนนะทุกคนเอาจริงๆแล้ว
อันนี้ก็เรารู้สึกว่า บางคนเขาอาจจะปั้นขึ้นมาเฉยๆแล้วเอ๊ะสวยดี
อืม
ก็เป็นได้
เพราะใช่เพราะในนึกภาพตอนสมัยก่อนในสมัยสุโขทัยทวารวดีเขาบอกว่าเราส่งคนไปกับเรือเพื่อที่จะไปเอาคนจีนกลับมาอันนี้ก็มีแนวคิดหนึ่งกับอีกแนวเพื่อที่จะเชิญช่างคนจีนกลับมาที่ประเทศไทยเป็นไปได้ไหมหนึ่งนี่คือมุมมองความคิดกับสองคือคนจีนมากับทูตมาค้าขายที่ไทยแล้วก็มาปั้นที่ไทยมาเรียนมาสอนตรงนี้นะที่ไทยซึ่งมันเป็นไปได้ไหมก็อาจจะเป็นไปได้
เอาเลยนะ อืม
ซึ่งไม่มีการจดบันทึกที่ชัดเจนแต่ว่ามันอาจจะมีก็ได้นะเพราะว่าเราไม่ได้เรียนแบบ พงอ่านพงศาวดารอ่านอะไร
นี่ว่าแบบพงศาวดารก็อาจจะไม่ได้จดหมด
อืม
และอย่างหนึ่งอ่านประวัติศาสตร์นะทุกคนอยากที่ไม่อยากให้เป็นด้อมใครกับด้อมใครเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าผู้ชนะเป็นคนเขียนทั้งนั้นนะ อาจารย์ตอนวี่เคยพูดไว้ดีมากเลยเขาบอกว่าถ้าอยากศึกษาประวัติศาสตร์จริงๆ ให้ศึกษาประวัติศาสตร์โลกที่ไม่ใช่คนชาตินั้นๆเขียน
อืม มันก็จะเป็นมุมมองที่
แล้วเอามาลองเทียบกันดู
จริงจังอย่างเช่นเราอยากรู้ประวัติศาสตร์ไทยให้อ่านของต่างชาติที่เขามาดูเมืองไทยว่าเขาเห็นมุมมองคนไทยเป็นยังไง
อืม
อืมศึกษาจากเหมือนเอกสารเขาเรียกจดหมายตักเขาเรียกจดหมาย
คือหมายเหตุก็ศึกษาแบบเปิดใจอะทุกคนเปิดใจ
ไม่มีมันไม่มีความจริงที่แท้แน่นอนเพราะว่าเราก็ไม่ใช่คนที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นมัน
อืม เราไม่เกิดในสมัยนั้น
อืม
ต่อให้เราเกิดในสมัยนั้นเราเอามาเล่า
แล้วก็อาจจะคิดในมุมเราอีก
เออเราเล่าให้ลูกหลานฟังเราไม่ชอบอีเนี่ย อีเนี่ยก็กลายเป็นคนไม่ดีไปเลยซึ่งจริงๆเราอาจจะเป็นคนไม่ดีก็ได้นะ
เออ ใช่ ที่เราไปใส่ร้ายเขา
เออ ประมาณนี้ก่อนนะทุกคน
ในท็อปปิ้งเหรอ หางคิด
จริงๆมีอีกนะเนี่ย
เหมือนหัวว่า
อยู่ปักกิ่งเป็นยังไงนู่นนี่นั่นเอ้ยเราค้างเรื่องแฟนกันไว้ไง แล้วถ้าใครอยากรู้แฟนคุณเตยประมาณ
เออ เฮ้ยหนึ่ง หนึ่ง
โอเคโอเค เดี๋ยวค่อยมาไปนะบ๊ายบาย